สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ นอกสนามไลฟ์ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาชมเกมการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสในรายการน้องกันซีเนียร์ลีกซีซั่นย้อนหลังคืนวิษณุ ถ่ายไปใหม่แม่พิเชษตรงนี้เจอกะทิฉกไปแล้วกะทิยิงเลยโอ้แล้วก็แปลงง่ายๆเลยครับโอ้ มาทางด้านธรรมลักษณ์ด้วงทิพย์ครับนี่ก็เป็นดาวซันโวในซีซั่นที่แล้วครับ เปิดสกอร์แรกให้กับก่อสร้าง สี่ศูนย์ เลยยังไม่ทันถึงหนึ่งนาทีเลยครับ โอ้ยิงเร็วเลยขึ้นนำแล้ว หนึ่งศูนย์ มายังสนามสิลันฟุตบอลลิสตาภูเก็ตครับมาชมเกมการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสในรายการน้องกันซีเนียร์ลีกซีซั่นที่สาม สัญญาณมา มนัสวินวางหยอดคืนหน้าไปแล้วมงตรงนี้ยังไงครับ
ให้เป็นภาพประวัติศาสตร์คู่กับคิวไว้ที่สุดกุนคือรันตำนานใจ นอกสนามมีเดียลองฉันเหนื่อยใจไม่มีวันหยุดพัน ไม่ว่าจะการแดนจะต้องสร้างยาวครางเผาเพียงนายจะคงครอนทรงโลกคงสมเด็จผู้คืดวันเสียงฮอรอ เสียงเชียร์สะพานทางยาโจ เราคือเม็ดเล่าเนอที่นั้นพาทุกคน
โอ้ตรงนี้ได้ประตูทั้งนั้นครับขึ้นนำ บอลทุ่มน้องฟาเดีย แล้วสุทธิชัยเข้าขวาแล้วยังไงตรงนี้แตะหนีแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้ เอาจนได้ครับตรงนี้เจ้าอาลีดีเองครับมาเป็นผู้ทำสกอร์ตีเสมอครับให้กับทางด้านน้องฟาเดียเอ็กหวานเย็น กลับเข้าสู่เกมแล้วครับ อาลีตรงนี้ยังไม่ผ่านประพังกรแต่ก็ยังได้เป็นบอลทุ่มครับ ทุ่มยัดมาหน้าประตูแล้วเจ้าเฟสแต่งเข้าซ้ายปาดมาหน้าประตูแล้วเรียบร้อย เอาจนได้ครับเจ้าอาลีดีเองประตูที่สองของตัวเองครับมามีสิทธิ์ลุ้นแฮตทริกแล้วครับ ขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งไปเจ้าทิวมากันทองแดงตรงนี้ ติดที่คันเนตแล้วยังได้อยู่ลุงอรุณลุงอรุณหนีเข้าขวาแล้วยิงไกลตรงนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ยิงคมกริบเลยครับทางด้านลุงอรุณยิมุดา ประตูที่สามของทีมครับขึ้นนำเป็น
นอกสนามมีเดียเราอยู่ตรงนี้เสมอ เป็นสื่อกันช่วงเวลาให้เป็นภาพประวัติศาสตร์ภูเก็ตคือเวทีฟุตบอลคือแรงบันดาล
ตรงนี้จะลุยไปต่อเข้าขวายิงตรงนี้โอ้ยังเซฟครับธรรมกร วันนี้งานชุกทีสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านอีกครั้งครับ นอกสนามไลฟ์ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมายังสนามฟุตบอลหญ้าเทียม สิลันต้องเบียดกันอยู่ แล้วยังได้อยู่ดำลงอ้าวแล้วบุญช่วยให้มาชำนาญกินโลกายแต่งเข้าซ้ายยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อย โอ้ซ้ายพิฆาตเลยครับทางด้านชำนาญกินโลไกครับ ขึ้นนำเร็วแล้วตรงนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากชำนาญกินโลไก บุญช่วยมงตั้งขึ้นหน้าไปก็ติดปาโมด บุญช่วย โมลาต้ามาเอาได้ตรงนี้แล้วจิ้มไปแล้วจะเข้าไปจิ้มลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับ เข้าไปเร็วเลยตรงนี้ครับตามตีเสมอจนได้ครับ กลับเข้าสู่เกมได้ได้แล้วยิงด้วยซ้ายไปติดนพล สุดที่รักของสมหวังมากตรงนี้ขึงเกมขึ้นสูงมาแล้วตะกิมแล้วบุญช่วยยิงไปลูกนี้โอ้ไขว่ของกิติพงษ์ลงรักเรียบร้อยเลยครับขึ้นนำแล้วสองประตูต่อหนึ่ง เปิดยัดเข้ามาก็ยังไม่ผ่านยังได้เตะมุมซ้ำบ้างครับ เปิดหยอดมาเสาไก่แล้วมองตรงนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้เป็นทางด้านนพพลครับโอ้เจ้าแจ็คไม้เทียม ทำสกอร์ตีเสมอให้กับทางด้านสมาคมอีสานภูเก็ตอันดามันได้ครับ เปิดมาตัวไกลแล้วมงตั้งเข้าไปตรงกลางแล้วยิงเรียบร้อย โอ้เอาจนได้ครับชำนาญกินโลไกครับมา เอาจนได้ครับเจ้าชำนาญบวกสกอร์ที่สามครับให้กับทางด้านเต็กกิมนำเป็นสามประตูต่อสอง ท่านผู้ชมทุกท่านครับมาชมเกมในคู่ที่สี่ครับประจำสัปดาห์แรกครับสัปดาห์เปิดสนามในรายการเมธ อานูด อานูดเลือกยกขึ้นมาตรงนี้อดัมอดัมปล่อยแล้วโอ้ตรงนี้เก็บตกแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหมาปล่อยบอลตกแล้วเพื่อนไม่ยอมออกมาเล่นนะกลายเป็นจรันครับแปลง่ายๆเลยขึ้นนำแล้วครับ ริบาโดขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ ตกมาแล้วเจ้าเอสอนเพชรปลายมาแล้วตรงนี้อ๋อ อะไรครับเนี่ย ครับเนี่ย โอ้โกโล่งๆโกเปล่าๆแล้วยิงชนคานซะงั้นวสุพลดวงละครไขครับคืนกลับมาอู้อับดุลลอมันเสียบอลซะแล้วตรงนี้ เจ้าเอสอนเพชรพาลุยแล้วดีดออกไปวสุพลวสุพลดึงจังหวะแปะด้วยซ้ายเรียบร้อย นำเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วครับจากวสุพลดวงละคร
นอกสนามมีเบียร์จะไม่ยอมให้ใครใน
เมื่อกี้ลูกง่ายกว่านี้ครับยิงชนคานนะพอลูกยากๆแล้วเข้าเลยฮะ อะไรครับครับนอกสนามไลฟ์ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมายังสนามฟุตบอลหญ้าเทียมสีลันฟุตบอลลิสต้าภูเก็ตครับมาชิดแล้วนิทัศน์ชูปานไปเอามานิทัศน์แตะหนีแล้วจิ้มมาหน้าประตูแล้วยังไงธนพัฒน์ธนพัฒน์กลับตัวเลือกเข้าซ้ายแปะเรียบร้อย
ไม่มีวันหยุดทัน
เอาจนได้ครับธนพัฒน์คงชนะครับเปิดสกอร์แรกให้กับทางด้านบารมีเอ็กซ์สไนเปอร์ขึ้นนำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มีภาสพันธ์ให้ดนมาด อำนาจจะส่งต่อตรงนี้ก็เจอสกัดทิ้งยังได้ทุ่มแล้วทุ่มขึ้นหน้ามาแล้วตรงนี้ยังไงครับโอ้แล้วชี้ไปจุดโทษเลยครับโอ้โห ตรงนี้อะไรครับเนี่ยแม่จังหวะเบียดกันแล้วธัญพิสิทธิ์ใช้มือยกขึ้นมาโดนบอลชัดเจนสัญญาณมา แล้ววิ่งอัดลูกนี้เรียบร้อยครับของปิยพงศ์วิจิตรครับบวกสกอร์ที่สองให้กับทางด้านบารมีเอ็กซ์สไนเปอร์ขึ้นนำแล้วสองประตูต่อศูนย์ครับ